สบายดีพี่น้อง มือที่รอคอย มาฮอดแล้วนี่ฝนตกแล้ว ถามาหลายวันเลย เพราะว่า
ใบไว้ใบหญ้าตายเมื่อพี่น้องเอ้ย
ต้นไม้ใบหญ้าตายหมด แล้ววันนี้ฝนตกนี้เฮาก็สิไปหาหน่อไม้หาหน่อตอกได้แล้วบัดนี้หน่อไม้ก็เริ่มป่งแล้วอีกประมาณ สี่ห้า วันข้างหน้า ถ้ามันตกทั่วได้แหละ ส่วนหลายก็ตกในเดียวแล้วมันก็เศร้า
ขอให้ตกแห้งๆเด้อ ใบปลูกมันกับมันก็จนสิตายฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยสี่
แม่นแหละมันก็จะสิตายพี่น้องเอ้ย
สี่สิบสองเนาะล่ะเนาะ
มื้อนี้สี่สิบสององศาว่างตอนฝนยังบ่ทันตก
องศา
มันก็โพดอีหลีได้สี่สิบสององศาบ้านเฮาสูงสุดมันสามสิบแปด สามสิบเก้าแต่ก่อน
แม่น สี่สิบสองนี่ซ้ำว่าอันทอดไข่กับใหม่พี่น้องเออทอดไข่กับอันนั้น
สุก
สุก
ฮ้อนอีหลีนะ อย่าว่าแต่ประเทศไทยฮ้อนเลยพี่น้องอยู่ลาวก็ฮ้อนคือกันฮ้อนอีหลี
เออเราก็เห็นเนาะข่าวพี่น้องทางฝั่งไทยก็จนทอดนั้นไข่ดาวก็จนสุกนะ
เกินไปอันไหนก็เนาะ
อืม
ปีนี้มันก็โพดอีหลีได้
แนมเห็นฝนนี่อู้พี่น้องเอ้ยเห็นเห็นทางรอด
เราก็เกียมสิหาอยู่หากินตาม สถากรรมเฮาคือกันแหล้ว <laughs> ก็ว่าชะตากรรมอะไรพี่น้องต้องคันบ่หาก็บ่ได้กินเด้
อันคำมื่นหูมื่นตาได้คือเฮาไปหาหน่อไม้หน่อมันจังซี่อาชีพผู้หาหน่อไม้หน่อมันก็ได้
หน่อไม้ก็หายากอีหลีเด้ยามนี้
ฝน ฝนบ่ตกเด้
เว้นนี่ฮ้อนอีหลี เฮาก็คือว่าเด้อพี่น้อง เฮาก็คือว่าตอนนี้เฮากำลังไปสร้างเครื่องพี่น้องสิ ต่อเติมเฮือนต่อก็คือสิปูกระเบื้องแล้วก็ สิเข้าไฟ สิเข้าไฟให้มันแล้วซะเพราะว่าเฮือนเฮือนเฮาน่ะขึ้นแล้วล่าแล้วแต่แต่ว่ายังบ่ทันได้เข้าไฟเด้ โอ้คักทะเลฝนนี่
ป้าพี่น้องเม็ดบักใหญ่บักใหญ่ อยากเห็นลูกเห็บเนาะพี่น้องเนาะจักปีแล้วบ่เห็นลูกเห็บนี่
โอ้ย ลูกเห็บอยู่ภาคเหนือเชียงขวาง บอกเขาเนี่ยซับโปรตีนโปรตีนนี่ หลังคาทะลุเบิดได้ มันก็เกินไปนะกันเนาะ
อยากเห็นอยู่เอ้ย <laughs> หลายปีแล้วได้บ่เห็น
เจ้าเจ้ารถเฮานี่สิหมุน
แม่นบ่
หมุนรถนี่ คันมาไปนั่นนี่ตายรถ
โอ้ดีใจเด้พี่น้องเห็นฝน
ครั้งแรกของปีเนาะ
แม่น
นี่แหละมือเฮาก็โพสต์เมื่อคืนนี่บ้านไผ่ฝนตกอวดแน่
อวดเลยพี่น้องมื้อนี้อวดเลยเนาะ
ได้อวดแล้วอ่ะฝนตกแล้ว
บ่ใจได้อวดเลยพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเอ้ยบ่เบิ่งฝนเด้อพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา ตกแล้วอยู่เมืองพีนพี่น้องเอ้ย แขวงสะหวันนะเขต
ตกแล้วน้ำไหลดินไหลดอนแล้วล่ะบาดนี้ พออยู่พอกินอยู่แหละ
ความรู้สึกของคนที่แบบว่าเห็นเนาะเห็นฝน <laughs> ครั้งแรกของปีพี่น้อง
นั่นแหละครั้งแรกของปีเลยนะ
มาพวกเราเพิ่นก็แกล้งฝนคือทีบไวๆพี่น้องเลย
ปีนี้ สาขาสิล่วงแบบว่ายามสงกรานต์ก็บ่บ่บ่ล่วงอีหลีปีนี้
คอยเนาะ
เลยมาตั้งหลาย
คอยเบิ่งหน้าฝน
อ้าวหมดแล้วบ่
ยัง <laughs> ยังแห้งอยู่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเมฆพุ่นนะพี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะ
กำลังดีใจ เนาะ
แห้งอยู่
ตกก็เฉพาะตกเขตยันเมืองพี่เนี่ยบ่ตกเนาะเดี๋ยวพาเบิ่งนำกัน เอาที่ถ่ายเป็นช่วงเป็นช่วงให้พี่น้อง
โอเคเนาะไปเบิ่งบางช่วงเนาะ
มาต่อเนาะพี่น้องเนาะเมื่อกี้นี่ฝนตกแห้งๆอ่ะ วันนี้ เบิ่งนำกัน
แสดงว่ามันกลายไปพุ่นแล้วล่ะ
เสื้อหมวกแห้งเลยเมื่อกี้นี่
นั่นแหละ
เบิ่งกันว่ามันตกแถวใดแท้ เสื้อหมวกตกแท้ตกว่า
ตกจนน้ำไหลลินไหลดินไหลดอน
น่าไล่ดินไล่ดอน
พระนี่ผัดหรือว่ามันกลายไปพุ่นบ่
มันผ่านไปซื่อๆดีกว่า
ผ่านเนี้ยมันซุ่มโพดซุ่มซื่อๆเดี๋ยวนี้นะ
โอ้มืดเนาะ
เป็นว่าฟ้าหลังฝนพี่น้อง ในตาตาเดียว บ้าพุ่นในทางหน้าพุ่นนะตกได้ละทางหน้าพุ่นเห็นบ่
อืม ตอนนี้คือว่าบ่มีฝนแล้วบัดนี้
เมืองเดียวกันแต่ก็ตกคนละบ้านบ้านหนึ่งตกบ้านหนึ่งบ่ตกเพิ่นว่า
ข้างหน้าคือสิตกอยู่
ตก
อากาศเหลือเศร้า เหลือเศร้าสี่องศา
จากสี่สิบสองเหลือเท่าสี่ ช่วงลามปิดเองที่นี่มันหนาว ฮ้อนดีดีๆเนาะพี่น้องเนาะฝนตกมาทันทีหนาว
ฝนเริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นเลย
เดี๋ยวข้างหน้ามืดตึ๊บอยู่
น้ำไหลดินไหลดอน อากาศ เริ่มเย็นแล้วเด้ พี เอ็ม สองจุดห้าก็ลงดินมาแล้ว
แม่ละ
อันตรายที่สุดละ พี เอ็ม สองจุดห้า กว่าโควิดอีก โควิดยังเอิ้นว่าพี่นะ
โควิดเลือกพี่เหรอ
โอ้ พี เอ็ม สองจุดห้ามันหนักอยู่แล้ว
อันนี้ มันมือตกได้มาตอนนี้
เป็นห่วงเมื่อกี้แห้งอยู่เลยเขาขามมาเขตไม่เดียวนั่นก็เศร้า
แฮง จนบ่เห็นเลยนะจน
จนแนมเห็นทาง
แนมบ่เห็นทาง
ดึงก่อน ว้ามาฮอดเมืองพีนเลยพี่น้องเอ้ย
ป้า
ฝนบ่มีจักหยดเลย
ทางแห่งคลองควงพี่น้องเอ้ย ได้แต่กินอาย <laughs> ได้แต่กินอายมาแต่เสียสมวกพี่น้องจากหลักลานระวังฝนตกมานี่
ว้า ประมาณสี่หลัก สี่กิโล
สี่กิโลพี่น้อง <laughs> อันนี้
สี่กิโลไปพุ่นมีฝนสี่กิโลมาพี่บ่มีฝน
แต่เลี้ยวฝนตกบนทั่วฟ้าลีพี่น้องเอ้ย
ว่าแล้วนะ บ่มีเลย
บ่มีจักเม็ดเลย
เงียบเลย แต่เลยสิตกน้ำหลังอยู่หนึ่งตกนะ
เบิ่งไปถามอีแม่ก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> มาใกล้ๆนี่หนึ่งบุตก
มีสภาพรถนะครับเปียก
นั่นแหละพี่น้องเปียกหมด
หัวรถ
ไอ้เทาะสิบานั่นเอ้ารถเปียก <laughs> ฝนตกว่ะ อาสิบาสิ
ฝนแถ่ฝนว่าจนไปเบือกได้มืดฟ้ามัวดิน
บ้านเพิ่นฝนตกบ้านโตฝนบ่ตก
ก็โพดเนาะ
ไปก็ห้องหาฝน มันได้สิตกเอ้าได้บัดนี้แถวนี้นะ ฝนบ่ตกเด้
อุณหภูมิสำคัญนะ
อือ
แต่ว่าเบิ่ง
แต่มันเอ้าอยู่
คือคืออยู่นี่ คือคือสิตก แต่จักสิตกบุ
ยิ้มแย้มยิ้มแย้มไปเลยนะ
อืมเงียบเดียว
นี่ยิ้มแย้มยิ้มแย้มไป
มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ฝนบ่ตกบาดนี่
ดีเลยเลย
แห้งหมดเลย แห้งหมดเลย
ฝนบ่ตกหนาเถอะ
ป้าเฮ็ดบ่นี่
เชื่อทำหมวกฝนตกแห้งแท้แห้งว่ะ
สบายดี กำลังสอบเฮ็ดสอบติดเฮ็ด
เฮ็ดขาวบ่
ขาว เฮ็ดขาวเฮ็ดค้อนขาวเออเฮ็ด
ไปเกี่ยวเกี่ยวมะม่วงไปละ
เก็บไปเด้เด้
หลายบ่ต้อม
ว้า
โอ้ได้หลายเว้ย
มื้อนี้หลายกว่าวัน มื้ออื่นนี่สิกว่านี้มื้ออื่น
ห่าน
คนกระตาอยู่
มี
ลมมาบอกทีเนี่ย
ว่านนี่ ว่านบ้านเครื่องนึงนี่แหละว่านนี่
อืม
ค่อยๆตกมือแหละปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
มะม่วงเลย
ถ้าแล้วเก็บกดหมูกูมีตัวบอกมามาไปกับบ่มาไปผู้เดียว
แม่นบ่ โอ้
ตักน้ำมาล้าง
เห็ด ขาวพี่น้อง ฝนตกแบบนี้จะหน่อยออกแล้วนี่ได้ เนาะเถอะ ฝนตกแล้วก็บัดนี้ สองสาม วันมันร้อน
เบิ่มมามักเมื่อล่ะ
ออกแล้วนี่
เนาะ
ฝนตกบ่ทั่วฟ้าพี่น้องเบิ่งเนี่ยอยู่อัน อยู่เชนหมอกตกแท้ตกว่าตกจนแบบ จนมาบ่อยากได้ได้แบบ มันแนมบ่เห็นทาง
ได้ตกทีเด้เนาะ
น้ำไหล น้ำไหลจนว่าน้ำไหลตามข้างทางเนาะลอย
อึ่งได้แล้วหัน
อึ้งนั่นได้คันว่าตกตกอยู่ภูแบบนี้น่ะได้ไปการอึ้ง
แม่เฒ่าโทรมาว่ามื้อละผู้แขนให้ผู้แขนให้หมด มื้อกูไปส่งตอนเช้า
ฝน ฝนกำลังสิตก
น้องหมวก
แต่ว่าเส้นทางเฮาเบิ่งเด้อ กำลังลอย อ้าว
อยู่ปักซองเอาน้ำยาได้มันอาจารย์สั่ง เอามาปลูก
กินดิบก็ได้ได้เฮ็ดอันนี้เนาะ
คือหยัง กินกับเกลือกินแล้วมันบ่คือเฮ็ดโพกเฮ็ดอันนี้นะ เฮ็ดอันนั้นก็คิดได้คือกันเฮ็ดอัน บด
เฮ็ดบดก็ได้
เออ
เคยกินดิบอยู่
อืม ล่ะ
ฮะ อ่ะ
มองฝาแฝด
ใครได้
อ้าว
โง่ได้ลูกฝาแฝดแล้วมึง
บ่ได้กิน
หึ
บ่ได้กินได้
เขากล้วย
ไม่น้อยไม่ง่ายได้บัก บักต้องได้
อุ้ยว่า
คนสุพรรณได้ไม่น้อยไม่ง่ายความเดียวเลยได้
กะหัวใจเลย
ย่างไปแต่ไปหนูเก็บได้
เอาอีนางคือบ่กิน เพิ่นอายเด้อค่ะ
อายอีหยัง
เพิ่นอายกล้าบ่กล้ากินเด้อค่ะ
เปื้อนเด้เพิ่นกินแล้วเพิ่นเปื้อนเด้
แต่คนสกปรกเลย โย คุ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 อยู่
อันนี้เห็ดขาว
เบิดไว้แล้ว
ฤดูมันเด้
เห็ดค้อนขาว
หึ มันเกิดอยู่อันนั้นอันนี้นะ ไม่แค้น เอาถือให้เฮาด้วยก็จะกิน
แซ่บบ่
ไฟฟ้าแล้วมันนั่นเด้ ไฟแบบ ไฟกระแสกับไฟอันนี้
เขาก็ไปถ่วงเนาะหัวใจผมยาวเลย
มันวัดเป็นกิโลบ่ได้
ถ่วงก็จะได้ผมบ่ตัด
ว่าจะไปตัดผมพี่น้องบ่ได้ไปตัดตอนวันเสาร์
มะม่วงนี่แซ่บได้เนาะ ส้มๆหวานๆนะ
ให้ไก่กินนะครับที่มันไก่กินมันงัวมางัวเก็บกินต่อละ
ไก่มันก็กินงัวก็กินแบ่ก็กิน มันเก็บกิน
กินฝาแฝดนึงจะได้ลูกฝาแฝดได้บัดเดียวพอเลย
ฝาแฝดพี่น้องมะม่วงฝาแฝด อีหยังเรามาเป็นฝาแฝดเนาะมะม่วงกะ
เราอยากฝาแฝด มาพี่น้องกินบักม่วงนำกัน
มันก็ได้เลยมาผู้ชม
บ่ว่าฝนสิบ่ตกอีหลีมึงพี่ตกเท่านี้บ่
เมืองพีน
อยู่ใส่น้ำม่วงแห้งอีหลีได
เรื่องลงละหา
ดูประตูเรื่องเมืองมอง
มันก็สมเนาะ
ลูกหลานก็กิน
ยำในบืดมันมีกิน
ข่อยจะสาด สากแบกโกโปรไว้
หาการอื่น
อืม
เฮ้ยจบจบจบแล้ว จะมองดิบเลยหมดไอ้โคตรชุ่ม
รถก็ยังไปบ่ได้โดดข่อยนะ ขี้ตมนะ มันหนักอีกมันจมบัดนี้มันล่ม
เรนเนอร์เหรอ
อืม
เรนเนอร์
ว่าได้ว่าได้จบจบแล้วแบบอืม
แล้วถ้ามีอะไรจะบอกนั่น
วิน
มีอย่าง
รถเฮาวินเนอร์ยังมันไปบ่ได้ คือกันกับขับ ซี บี อาร์ ไปอัน ขี้ตมมาแล้ว <laughs> มันหนักมันไปยาก
ผู้นางมีนาเพิ่นสบายดีท่านผู้ชมเลย
สบายดีสบายดี
หัวหย่องอีหลีเนาะมันเนาะล่ะเนาะ
จบจบ
โอ้พี่ไล่นาง
แล้วหลังนะผู้ชีวะนั่น
มอยมันกระทูดด้วยกันน่ะ โพสต์รูปท่านั่งขี่บนลม นี่นะ
นางน้าเบ้าพดอะไร